เป็นคนที่ชอบเขาเรียกบางทีมีลูกหยอดไงหยอดไปหยอดมาหรือว่าเขากำลังจะแยบหน้าเน็ตแล้วเอาไม้ไปบล็อกอ่ะอ่า
อืม อ่าพี่เปอร์ให้คำจำกัดความนี้ว่ามีแอนทอนเซน
เออเป็นไอดอล
เป็นไอดอล ไอดอลมาแบบนี้นะคะ โอ้โห เห็นทีมชาติเขาทำทำได้นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าอันตรายมากๆ เพราะแม้กระทั่งนักกีฬาทีมชาติหลายคนก็โดนเข้าตากันไปเยอะแล้วขนาดไวๆนะ
<laughs> เต็มใช่ใช่
อย่างวาตานาเบะคือลูกทีมชาติคือ badminton เป็นกีฬาที่มันเป็น
มันไว
มันมันกีฬาที่มันเน้นความไว speed นะคะ ลูกแบดมาคืออันตรายมาก ไม่ไม่น่าที่จะคุ้มเอาดวงตาเข้าไปเสี่ยงเนาะเหมือนคิดว่ามันน่าจะคือนอกจากที่คือบางทีบล็อกไปก็ได้อะแล้วเราจะเราไม่ได้ไปแข่งขันขนาดนั้นน่ะ
จริง ใช่ใช่ใช่
เออแล้วมันก็ไม่มีกรรมการมานั่งจับว่าแร็กเก็ตของคุณเนี่ยมันถูกดึงออกมาหรือเปล่าหรือมันแค่บล็อกบล็อกอย่างเดียวเนี่ยกฎ
อืม
บี ดับเบิลยู เอฟ เขาไม่ให้หรือเปล่าไม่ให้เนาะคือเท่ากับฟาวล์
คือ คือลักษณะการบล็อกก็คือถ้าสมมุติว่าคุณยกขึ้นมาเลยลูกฝั่งนู้นนะยังไม่ได้ตีแล้วยกขึ้นมาจ่อนี่คือผิด
อ่า
อืมก็คือคุณยกได้ถ้าเขาจะตีเหมือนจังหวะแบบมันต้องใกล้ๆกันอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คืออันที่หนึ่งก็ก็ถึงจะไม่ผิดกฎแต่ถ้าอยู่ดีคุณยกมาจ่อจ่อเหมือนแบบกวนอะเอออันเนี้ยคือคือไม่ได้ไม่ไม่ถูกตามกฎของเขาแต่ว่ามากกว่านั้นคืออันตรายมากกว่า
อืม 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 อืมอืม อันตรายอันตราย
คือถ้าโดนลูกตาเข้าไปเนี่ยหลายๆคนที่เคยโดนเนี่ยเขามาเล่าให้เราฟัง
แหวนนี่เคยโดนเลยแต่แหวนไม่ได้ทำแบบนี้นะ
<laughs> คือบางทีเราโดนลูกตบเข้าตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ก็เจ็บแล้วนะบางคนเขาโดนแยบเข้าตาจังๆเขาต้องนอนโรงพยาบาลแบบไม่ขยับเลย
อืม อืม อืมอืม
เจ็ดวันเพราะไม่งั้นนะมันตาบอดได้เลือดออกในตาอะไรอย่างเงี้ย